สบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางในประเทศและทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุภาผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะที่ช่องสองสาวลาวเชโน มื้อนี้เนาะสาวบุภากะสิมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเป็นการ reaction ความรู้สึกของสาวลาวที่มีต่อหนุ่มไทยเนาะ แต่ก่อนสิไปรับชมคลิปสาวบุภาขอฝากช่องมีเซโนแหน่เด้อพี่น้อง เป็นช่องสำรองเนาะเป็นช่องใหม่เป็นช่องสำรองของสาวบุภาเพราะว่าก็มี PFC เพิ่นหวังดีเนาะอยากให้ <coughs> ขออภัยพี่น้อง อยากให้สาวบุภามีช่องสำรองเพื่อความปลอดภัยถ้าเกิดว่าช่องหลักเราหายจะได้เอาช่องสำรองมาแทนเนาะ สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ PFC หลายๆเนาะที่แนะนำสิ่งดีๆให้เนาะ สาวบุภาก็ได้ไปให้หมู่ตั้งให้เนาะช่องก็ ซึ่งในช่องใหม่เนาะจะลงคลิปเกี่ยวกับประเทศลาวเป็นส่วนมากเด้อพี่น้องสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากเที่ยวชมประเทศลาวเนาะสาวบุภาก็จะนำคลิปมา react ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะที่ช่องมีเซโนเนาะ แล้วก็สิถ่ายกิจกรรมนำเนาะกิจกรรมแต่ละมื้อว่าเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดแหน่เฮ็ดหยังแหน่ลงช่องมีเซโนเนาะพี่น้อง ส่วนช่องหลักเราก็ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับแบบเป็นการ react เป็นการท่องเที่ยวเมืองไทยเนาะ ต่อไปเนาะสาวบุภาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปที่สาวลาวเพิ่นมีความรู้สึกกับบ่าวไทยแนวใดเนาะ เอาเป็นว่าเราไปรับชมผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลย
ค่ะ วันนี้พบกับโนตพบกับช่องโนตสาวลาวไกลบ้านอีกแล้วเด้อ มื้อนี้โนตสิมาตอบคำถามพี่ๆ FC เนาะแล้วก็อันหลายๆท่านหลายๆคนก็คือสิอยากรู้แล้วก็ข้องใจเนาะ เกี่ยวกับผู้สาวลาวเนาะที่ได้สามีเป็นคนไทยหรือว่า
เรามาฟังนำกันเลยนะพี่น้อง
มีแฟนเป็นคนไทยเนาะหลายๆคนก็คือสิข้องใจแล้วก็อยากรู้เนาะพี่ๆ FC ถามโนตมาหลายคนขนาดเลยเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาตอบคำถามแล้วก็อธิบายไปพร้อมกันเลย อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของนุชเด้อ ถ้าเว้าหยังผิดพลาดประการใดต่อจากนี้ไปก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆบ่ได้เกี่ยวกับไผเด้อ ตามความคิดของนุชนะถ้าเกิดว่า เพิ่นถามนุชมาว่าเป็นหยังสาวลาวคือมักผู้บ่าวไทยหรือว่าอยากได้สามีเป็นคนไทยเนาะนุชสิบ่ใช้คำว่าอยากได้สามีเป็นคนไทยเนาะว่าเป็นหยังสาวลาวคือมักหนุ่มไทยเนาะ เหตุผลมันก็มีหลายอย่างเนาะสำหรับตัวนุชเองหั้น บ่ได้แม่นว่าอัน มักความรวยมักความหล่ออิหยังเนาะสำหรับหนุ่มไทยเนาะ นุชสำหรับตัว หลายๆคนก็น่าสิคิดคือกันมันน่าสิเป็น พรหมลิขิตหรือว่าเป็นสายแนนที่เฮ็ดให้สองคนมาเจอกันฮักมักกันถึงขั้นได้เป็นสามีเป็นผัวเป็นเมียกันเนาะได้แต่งงานกันได้อยู่นำกันเนาะ อันนั้นน่าสิเป็น เรื่องที่ดีแล้วก็เป็น แล้วก็เป็นแนนของแต่ละคนเนาะ เห็นบ่ขนาดนุชอยู่มาหลายปีนุชยังบ่มีเลยเนาะ <laughs> มันน่าสิเป็นสายแนนของแต่ละคนนะบ่แม่นว่ามาแล้วสิต้องตั้งใจว่า หมู่ได้แฟนคนไทยเราก็ต้องได้เด้อิหยังประมาณนี้เนาะบ่แม่นเด้อผู้นั้นหล่อผู้นั้นรวย ผู้บ่าวไทยผู้นั้นหล่อผู้นี้รวยจั่งซั้นจั่งซี้เราต้องได้เด้คนนี้บ่แม่นเด้อบ่แม่นว่าสิเห็นแล้วอยากได้จั่งซั้นจั่งซี้นุชคิดว่าการที่สองคนสิมาฮักมักกันมันเป็น
แม่สบุภาถามมาไปตลาดก่อนเด้อ
สายแนนหรือว่าเป็นพรหมลิขิตอิหยังที่มัน เพิ่นขีดไว้แล้วเนาะ สำหรับบางคู่เนาะแต่โดยส่วนมากนุชก็คิดว่าคู่อื่นก็เป็นแบบนั้นคือกันบ่แม่นว่ามาทำงานหรือว่ามาเห็นหนุ่มไทยแล้วเฮ้ยอยากได้คนนี้เป็นแฟนอยากได้คนนี้เป็นสามีอิหยังประมาณนี้เนาะ นุชคิดว่าน่าสิบ่แม่นสำหรับความคิดของสาวลาว โดยทั่วไปหั้นนะอันนี้ความคิดของตัวเองพร้อมกันละ <laughs> ถ้าถามโดยส่วนรวมแล้วสำหรับตัวนุช มักหนุ่มไทยบ่ ถ้าเกิดว่าถามว่ามักบ่ มันนุชก็สิบ่แม่นว่ามักในความหล่อมักในความรวยมักในความ เพิ่นเป็นคนไทยเนาะบ่แม่นแบบนั้น นุชสิมักที่ความดีการกระทำที่เราเห็น แล้วก็สิ่งที่เราเจอเนาะบ่แม่นมักสิ่งนอก สิ่งที่มันนอกกายหรือว่าสิ่งที่ เราเห็นแค่ภายนอกเท่านั้นเนาะ แล้วนุชก็อยากบอกว่าความคิดนี้เป็นความคิดของนุชผู้เดียวเด้อเป็นความคิดส่วนตัวก็คือ หนุ่มไทย นุชหั้นมักที่การกระทำการ ความคิดความอ่านของเพิ่นเนาะคนไทยนะนุชมักที่ อันนี้บ่ได้แม่นว่ามักเป็นผู้บ่าวผู้สาวนะอันนี้หมายถึงว่ามักในอุดมคติที่เห็นคนไทยหั้นนะหนุ่มไทย นุชมักในการ ความเป็นผู้ใหญ่ของเพิ่นนะ ความเป็นผู้ใหญ่ความ รู้อิหยังหลายๆอย่าง ก็คือไทยกับลาวก็สิต่างกันอยู่เนาะคือ ลาวก็ถ้าอยู่ในชนบทก็สิแบบหนึ่งเนาะหนุ่มลาวที่อยู่ในชนบทหรือว่าหนุ่มลาวที่อยู่ในเมืองก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะความรู้มันสิต่างกันเนาะ ถ้าถามว่า หนุ่มไทยเป็นแนวใดบ่สำหรับนุชนุชคิดว่านุชมัก ความเป็นผู้ใหญ่ของเพิ่นมัก เอิ้นหยังนะ เพิ่นเป็นคนเฉลียวฉลาดมีความรู้อิหยังประมาณนี้หั้นนะสำหรับในความคิดของนุชถ้านุชมักนะ เป็นคนรู้บุญคุณอิหยังประมาณนี้ฮักพ่อฮักแม่ฮักครอบครัวเนาะ แล้วมักอีกอย่างหนึ่งก็คือความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ความคิดแบบ ถ้าเป็นคนลาวนะใหญ่แบบถ้าอยู่ชนบทนี่สิแบบว่า ใหญ่ขึ้นมายังเล็กๆน้อยๆอยู่แหละก็แต่งงานมีแฟนหยังประมาณนี้เนาะสำหรับคนไทยไทยหรือบ่ไทยแท้นุชก็บ่รู้นะสำหรับที่เห็นมาคือเพิ่น วางแผนอนาคต นี่แหละนุชหั้นมักตรงนี้มักคือเพิ่นเป็นคน หนุ่มไทยเพิ่นสิเป็น หลายๆคนเนาะที่เห็นมาที่สังเกตมาเพิ่นสิมีความวางแผนของอนาคต มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดอิหยังไปภายภาคหน้า มีความ ก็เอิ้นหยังนะ คิดอยู่ตลอดหั้นน่ะเนาะ บ่ได้แบบว่าบ่คิดอิหยังเลยเนาะ ถ้าในชนบทนี่ตามที่นุชเห็นมาก็ตามซั้นแหละเนาะ <laughs> ก็สิตามรอยพ่อตามรอยแม่ ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่วนหนุ่มไทยนี่เพิ่นสิคิดต่าง คิดสร้างสรรค์นู่นนี่นั่น เฮ็ดให้เพิ่นประสบผลสำเร็จ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอยากเป็นนักร้องนะ ก็ได้เป็น อิหยังประมาณนี้เนาะ นุชมักแบบนี้ มักความคิดของเพิ่นเนาะ ในความคิดเป็นผู้ใหญ่ ที่ว่า เจ้าหล่อนะ ไม่ใช่ว่าพี่หล่อนะ พี่รวยนะ พี่สามารถเลี้ยงหนูได้ นู่นนี่นั่น นุชบ่มักแบบนั้นเนาะ ถ้านุชมักนะ นุชสิมักคนที่ว่านุชหั้นคิดแนวใดกับหนุ่มไทย อันนี้คิดบ่ได้แม่นกับผู้บ่าวผู้สาวนะ คิดโดยส่วนรวมก็คือปลื้มหนุ่มไทย อันปลื้มที่เพิ่นมีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีการวางแผนเนาะ อันนี้สำหรับนุช ความคิดส่วนรวมของนุชเองเนาะ ชอบหนุ่มไทยตรงไหนเนาะ ก็บ่แม่น เป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์ ที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ วางแผนอนาคต มีนั่นมีนี่ ได้หยังอิหยังประมาณนี้เนาะ นุชหั้นมักความคิดแบบนี้ หรือว่าบางคนก็สร้างบ้านนู่นนั่นนี่เนาะ แต่โดยส่วนหลายแล้วหนุ่มลาวที่อยู่บ้านชนบทของนุชเพิ่นสิแบบโตขึ้นมานิดนึง อายุประมาณ 20 นิดๆ บ่ฮอด 20 ก็มีครอบครัวอิหยังประมาณนี้เนาะ ส่วนหนุ่มไทยที่นุชเห็นนี่ หรือว่าพี่ๆ คนไทยที่นุชเห็นบางท่านเพิ่นก็บ่ได้แต่งงาน 30 กว่าแล้วเพิ่นสิได้แต่งงานนะ คนลาวเนี่ย โอ้ มีไวเนาะ ความคิดมันเลยแตกต่างกัน ถามว่าดีบ่ มันก็ดีคนละแบบเนาะ ดีคนละแบบ สำหรับนุช นุชว่า ถ้าแม่นถามว่าชอบพี่คนไทย เอ้ย ถามว่าอันมักหนุ่มไทยแบบใด นี่คือบ่ได้มักแบบชู้สาวเนาะ ก็คือมักนั่นแหละ มักความคิดของเพิ่นในการวางแผนการใช้ชีวิต ความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดสร้างสรรค์ สิคิดถึงครอบครัว ในการที่บางทีคิดถึงครอบครัว บ่แม่นว่าเรียนจบออกมาแล้วมีครอบครัวเลยนะ เพิ่นแบบสร้างนู่นสร้างนี่ให้ตัวเอง ให้มันมั่นคง ถึงสิแต่งงานกัน อีหลีอีโหลเนาะ ส่วนคนลาวนี่เพิ่นสิแบบยังน้อยก็แต่งแล้ว หยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าในเมืองก็บ่ฮู้กันเนาะ อันนี้นุชอยู่ในชนบทเนาะ นุชก็เว้าตามที่นุชเห็นมาเด้อทุกคน การที่คนสองคนที่ได้มาเจอกัน ได้มาฮักมากัน มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจ แล้วก็เป็นเรื่องดีเด้อทุกคน บ่แม่นว่าไผๆ แล้วก็สิมา แล้วก็สิมาเจอกัน มาฮักกันได้นะ บ่แม่นเรื่องง่าย มันเป็นสายแนนของแต่ละคน นุชคิดว่าแบบนั้นนะ โดยส่วนตัว ขนาดตัวเองอยู่มาปานนี้ตัวเองยังบ่มีหั้นนะ <laughs> เนาะ อันนี้ก็ความคิดส่วนตัว ก็เลยเฮ็ดให้บางคนก็ตัดสินใจว่า เพิ่นเป็นคนดีนะ แบบสามารถดูแลปกป้องเราได้ บ่แม่นว่าเรื่องเงินนะ หมายถึงว่าความฮักความมัก เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เพิ่นน่าสิดูแลเราได้ การดูแลบ่แม่นว่าเพิ่นดูแลเราอย่างเดียว เราก็ดูแลเพิ่น เพิ่นก็ดูแลเรา ต่างคนต่างดูแลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อิหยังประมาณนี้ ถามว่าแตกต่างกันบ่ หนุ่มไทยหนุ่มลาว ก็บ่ได้แตกต่าง แต่หมายถึงว่า ชอบบุคลิก หรือว่าชอบอันนิสัยของเพิ่นเนาะ บางคนเขาเจ้าแบบต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตแบบจนได้ดิบได้ดีหั้นนะ นุชปลื้มนะ ปลื้มคนแบบนี้ บ่ได้แม่นว่าอยู่ที่ความหล่อ ความรวย หรือว่าความอิหยังเนาะ ปลื้มคนที่แบบว่าสามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ โดยที่บ่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ ให้พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้าง คือสร้างเอง เห็นบ่ แต่ละคน นุชเห็นเพิ่นเป็นนักร้องนักร้องหยังก็คือเฮ็ดเองสร้างเองหมดเลย เพิ่นเก่ง หนุ่มไทยนะ เพิ่นเก่ง <laughs> ก็เลยคิด นุชก็เลยชอบ ก็เลยมักความคิดของเพิ่น บ่ได้แม่นมักเป็นผู้บ่าวผู้สาวดอก ก็เลยปลื้มนิสัยของหนุ่มไทยเนาะ <laughs> ก็เลยปลื้มนิสัยของเพิ่นแบบนี้ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวเด้อ ถามว่าหนุ่มลาวดีบ่ มันก็ดีเนาะ แต่ดีคนละแบบ ความคิดมันสิบ่คือกัน มันสิแตกต่างกัน ก็อย่างว่าแหล้วเนาะ ก็อยู่คนละประเทศ สาวลาวกับสาวไทยก็ยังคิดบ่คือกันเนาะ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็นั่นแหละทุกคนที่นุชชอบนะ หนุ่มไทยหรือว่าสาวไทยนี่บางท่านหรือบางคนเพิ่นสิแบบหยัง เพิ่นสิแบบเรียนหนังสือเนาะ เรียนหนังสือจนว่าจบ ม.นั่น ม.นี่ วางแผนอนาคต มีครอบครัวตอนอายุเท่านั้นเท่านี้ มีบ้านตอนอายุเท่านั้นเท่านี้ อย่างประมาณนี้นะ นุชเป็นคนชอบคนที่มีความคิดเนาะ มักคนที่มีความคิดเนาะ บ่แม่นว่าคนบ่มีความคิดแล้วบ่มักเด้ <laughs> หมายถึงว่าปลื้มหั้นนะ ปลื้มนิสัยของหนุ่มไทยนะ ตามที่เห็นมาก็คือเพิ่นเป็นแบบนั้นหั้นนะ <laughs> น่าฮักดี เวลาเห็นเขาเจ้ามากินข้าวแบบดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่เนี่ย น่ารัก แบบหนุ่มลาวสิบ่ค่อยแสดงออกปานใดเนาะ การแสดงออกต่อครอบครัวเพิ่นสิบ่ได้แสดงออกปานใด หนุ่มไทยนี่สิแบบกอดหอมกันเนาะ คนไทยนี่เขาเจ้าสิฮักกันแพงกัน ก็แสดงออกเลยว่าฮักว่ามัก เอ้ย ว่าแพงกันอีหลี แต่คนลาวนี่เขาเจ้าบ่ค่อยแสดงออก ฮักมักนะ แต่ว่าแพง แพงสุดๆ แต่ว่าบ่ค่อยแสดงออกปานใด ถามว่าหนุ่มไทยมีข้อเสียไหม มีสิคะ มีเยอะเลยนะคะ มีหลายคือกันเนาะสำหรับข้อเสีย แต่อันนี้เล่าสู่ฟังแค่อันว่าเป็นหยังสาวลาวคือมักผู้บ่าวไทย หรือว่าอยากได้ผู้บ่าวไทย เอ้ย อันนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นหยังสาวลาวคือมักผู้บ่าวไทยเนาะ บางคนอายุอันหลายกว่าก็ยังแบบถึงขั้นได้แต่งงแต่งงานกันก็ย้อนว่าฮักมักกัน เพิ่นสามารถดูแลเราได้ บ่แม่นว่าความหล่อความรวยเนาะ เพิ่นดีกับเรา เพิ่นฮักเราอีหลีอิหยังประมาณนี้นะ และก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสายแนนของแต่ละคนนั่นแหละทุกคนเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้สองคนได้มาเจอกันฮักกันเด้อ และทั้งหมดนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลที่นุชเว้ามาก็ได้ <laughs> บ่ฮู้ว่าอันใดถูกหรือว่าบ่ถูกบ้างเนาะ แต่โดยส่วนรวมแล้วบ่แม่นว่าสิตั้งใจมาหา หรือว่าตั้งใจอยากได้แฟนเป็นคนไทย หรือว่าอยากได้หนุ่มไทยเป็นสามีนะทุกคน มันเป็นบุพเพหรือว่าเป็นสายแนนของแต่ละคนนั้นๆเนาะ ก็คือการที่คนสองคนได้มาฮักมากันก็เป็นเรื่องดี และก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อีหลี คือคนอยู่แบบเขาเอิ้นหยังอยู่รอบโลกอะ บ่แม่นว่าสิมาเจอกันง่ายๆเนาะ อยู่คนละทีปละแดนนะ ข้ามป่าข้ามน้ำข้ามเขาข้ามทะเลสิได้มาเจอกันมันเป็นเรื่องดีสุดๆเลย บ่แม่นว่าตั้งใจสิมาหาแฟนคนไทยนะ อันนี้เป็นความคิดของนุชเองโดยส่วนตัวนะ สำหรับคนอื่นนุชบ่รู้ว่าเขาเจ้าคิดคือกันหรือบ่ แต่ว่าของนุชคนเดียวน่าสิคือกันนะ บ่ได้มักผู้ชายที่ความหล่อความรวยความหาสิ่งนี้ มักที่ว่าเพิ่นดูแลเราได้ เป็นคนที่ฮักเราจริงใจ ถ้าเพิ่นฮักเราแล้วเพิ่นก็ต้องเผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวเรานำ มันก็เลยเฮ็ดให้สาวลาวมักหนุ่มไทย บ่แม่นว่า ก็นั่นแหละทุกคนก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่คนสองคนได้มาฮักมักกัน
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้อง คลิปความรู้สึกในใจของสาวลาวที่มีต่อหนุ่มไทยเนาะ แบบว่าก็เป็นแบบว่าหนุ่มในอุดมคติหนุ่มอุดมคติหนุ่มแบบในสเปกอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แบบว่ามักนิสัยคนไทยเนาะเพิ่นมักผู้บ่าวไทยเพิ่นว่าผู้บ่าวลาวก็ดีคือกันแต่ก็ดีไปคนละแบบเนาะพี่น้องเพิ่นเว้าเนาะก็แม่นความเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะมานี้สาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาแล้วเนาะพี่น้องแต่ก่อนสิจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวและสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆเนาะแล้วก็ขอบคุณ PFC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิปและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวมื้อนี้สาวบุภาสิได้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย